ข้าวเหนียวเปียกลำไยนะจ๊ะ ทำเอง กินแค่นี้ก่อนนะ ทำไม่เยอะ ทำนิดเดียวเพราะว่า กินมันหวานนะคะ เนี่ย นี่นะคะ ข้าวเหนียว ลำไยที่เราแช่ตู้เย็นไว้สำหรับ ใส่กับกาแฟ เราก็เอามาใส่ วันนี้เราหิวเพราะว่า <laughs> ไม่มีของกินนะจ๊ะ แล้วเราก็เอากะทินะคะ ใส่กะทิลงไปนะคะ แต่เราไม่มีเกลือนะคะ เพราะเกลือเราไปไหนไม่รู้ นี่นะคะ ใส่ลงไปอย่างนี้นะคะ ก็จะอร่อยแล้ว ข้าวเหนียวเปียกเราก็จะไม่ได้ใส่น้ำตาลนะจ๊ะ เราก็จะใช้ความหวานจากลำไย เราก็ซื้อลำไยมานานแล้วนะคะเนี่ย ตั้งแต่รอบนู่น ที่ออกไปตลาดเสร็จแล้วเราก็ แกะ แช่ตู้เย็นไว้นะจ๊ะ เอาไว้ผสม กาแฟ ยามเช้า แต่วันนี้เราหิวมาก เราก็เลย ต้องเอาข้าวเหนียวมาเปียก มาเอากินข้าวเหนียวเปียกกันนะจ๊ะ เพื่อนๆเนี่ยอร่อยไม่อร่อยไม่รู้แต่เจ้าบ้านนะอร่อยทุกอย่างเพราะทำเอง ของเราจะไม่มีสารพิษนะคะ เราจะไม่หวานนะคะ เราจะใช้ความหวานจากลำไย ใส่ลงไปนี่นะคะนี่นี่นี่ เราก็จะกินกับเนื้อลำไย อืม ก็จะอร่อยนี่นะคะลำไยเป็นเม็ดๆเลย ตอนนี้อยากได้ลำไยแห้ง จะได้เอาไว้กินนานๆอันนี้มันเป็นนานก็ไม่อร่อย อันนี้ก็นานแล้วนะคะเนี่ยซื้อตั้งแต่ไปตลาดรอบนู่น เราก็จะกินวันละเล็กละน้อยเพราะกินมาก น้ำตาลมันก็จะเยอะเกินนะคะ วันนี้เป็นวันพระเราก็ พยายามหา ของกิน ก็มีอยู่ เดี๋ยวเราอยากกินอันนี้เราก็ ทำ ลำไยลำไย เพราะกินอันอื่นมันก็จะหวานเยอะ กินทุเรียน กินสายไหมรสทุเรียนที่ซื้อมานะ กินเยอะน้ำตาลมันก็เยอะ เพราะว่าสายไหมมันน้ำตาลทั้งนั้น แต่มันเป็นรสทุเรียน ก็เลยเลี่ยงมากินอันนี้ ขี้เกียจเดินออกไปซื้อเต้าหวยนะคะ มันร้อน ก็เลยกินของที่มีอยู่ในบ้านนะจ๊ะ ใครชอบก็มากินด้วยกัน ขึ้นพอให้ได้ส่งงานนะจ๊ะ เก็บเอาไว้ส่งงานนะจ๊ะวันนี้